สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนตีฮะเราอยู่ในดี Black เอ้ย Black Clover มาอะไรนะ เราอยู่ในดีพี่บัต Nobody ครับกับการตีบอสโบลอสด้วยทีมนี้ครับ แต่ว่าเราจะ จี โฟร์ ออกแล้วก็นี่ครับอะตอมิกครับมาแทน จี โฟร์ ครับมาดูกันว่าจะทำ damage ได้โหดโหดขนาดไหนครับว่ามีชำนาญบทขยี้ที่มีอาวุธเฉพาะของอะตอมิกและอะตอมิกห้าดาวด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงดูกันเลยครับ มาเลยครับตรงนี้โอ้โหลดมาด้วยกาโร่ครับโอ้กาโร่จะมีร่างใหม่ไหมเนี่ยรอดูกันนะครับผม แชมป์แน่แซมมี่บอกแชมป์แน่หมายถึงกายหงิดใช่ไหม มาครับอะตอมิกเปิดไปก่อนเลยครับตรงนี้ปาดไปแล้วติดชำนาญบทขยี้ครับเอาแล้วครับระเบิดโถมดวงดาวล้านจักรวาลยัดหน้าส่วนคืนกลับมาเราจะประมาณห้ารอบนะครับเรามาประมาณห้ารอบแล้วมาดู damage กันว่าพอมีอะตอมิกแล้วทีมพี่บัสจะทำ damage ใส่โบลอสได้แรงจัดๆขนาดไหนนะครับผมฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลไปครับตรงนี้ไปยังไปปื้มไป เท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ดล้านหรือสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านมาวิชาดาบแสงดาวประกายแสงมัน stack stack จากบทขยี้ไปอีกนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่รีวิวที่รีวิว อะตอมิกห้าดาวไปนะครับผมอะตอมิกห้าดาวเนี่ยบอกเลยพอมีอาวุธเฉพาะเนี่ย damage เยอะที่สุดในทีมนะครับเพราะว่ามันคิด damage จากบทขยี้เพิ่มเติมนะครับผมเอาเรื่องนะครับผมเอาเรื่องจัดๆนะครับผมตรงนี้ มา กะฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลยัดหน้าไปทีนึงเปี้ยงไปตาชึมโอ้พันสองร้อยล้าน damage นะฮะ พันสองร้อยล้าน damage นะคิดดูมาครับ stack จากบทขยี้ยัดหน้าเพิ่มมาอีกทีนึงเอาเรื่องฮะ ไปต่อครับนี่เพิ่ง turn แรกนะบอกเลยว่า turn แรกนี่ก็กระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้วครับแค่ turn แรกนี่ก็บอกเลยว่า รัวๆครับรัวๆครับมีกาซานายครับจู่โจมบ้าคลั่งครับเพื่อให้กระบองเหล็กได้ฟาดกระหน่ำต่อไปครับ เอาดิครับตรงนี้ครับแล้ววิชาดาบแสงดาวก็ยัดหน้ามาเรื่อยๆครับยัดหน้ามาเรื่อยๆครับตรงนี้เอาเรื่องฮะมาดูกันนี่ฮะไล่ ulti มาอีกแล้ว สิ่งความหวัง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 เดี๋ยวไปดู damage กันว่า อะตอมิกจะทำ damage ได้เยอะกว่ากระบองเหล็กหรือเปล่าแต่ให้คิดนะ กระบองเหล็กได้ทำ damage ได้เยอะมากๆโอ้โหไปดิครับ พันสองร้อยล้านรัวๆครับพันสองร้อยล้านรัวๆมาครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงยัดหน้าใส่โบลอสยัดหน้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่ารัวๆรัวๆมีกาซานาอีกโอ้โหเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เพราะว่ากระบองเหล็กมันได้อานิสงส์จาก จากราชาทะเลลึกทำให้ไล่ ulti ได้เรื่อยๆกระบองเหล็กอาจจะทำได้ damage ได้เยอะกว่านะครับผม พี่ไม่เล่นเซิร์ฟใหม่เหรอครับไม่เล่นครับ <laughs> เล่นแล้วก็ตามเขาไม่ทันครับก็เลยเล่นเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟเนี่ยแหละนะครับผมมาวอรัชชาอีกแล้วไปยังไปโอ้โห damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมมีกาซานาอีกแล้ว โอ้โหบอกเลยว่าไล่ ulti รัวๆแน่นอนครับเผลอๆเป็น damage สุดท้ายด้วยนะครับเนี่ยหมัดสุดท้ายนะครับแล้วโบลอสนะครับมันจะจำกัดอยู่ที่เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไม่ให้โบลอสตายนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคนอื่นจะได้มาตีต่อได้นะครับถ้าโบลอสตายเดี๋ยวคนอื่นจะตีต่อไม่ได้คนในกิลนะครับอ้าวแล้วซุยริวไม่มีลูกไฟใช้ครับณจุดจุดนี้แต่ว่า turn นี้น่าจะมีแล้วล่ะโอ้ turn แรกครับซุยริวลูกไฟไม่พอใช้ครับ จะรอดูซุยริวครับซุยริวลูกไฟไม่พอใช้ครับเลยไม่ได้ ulti แปลว่าตอนแรกเราต้องเอา ulti ของตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนนะถึงจะได้ damage สูงสุดนะครับผม เออ นะครับผม มามาดูกันเราไปห้า turn เราไปห้าตามันดู damage ว่า damage จะเสถียรขนาดไหนนะครับผมปาดไปจังหวะนี้อีกทีหนึ่งตรงนี้อะตอมิกพริซึม
どんどん行くよ。
โทโทคิยงเอาโบลอสออกครับโบลอสออกโบลอสออกกระบองเหล็กจะไม่ได้ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้าโบลอสหมายถึงเอาเอาเอา ulti โบลอสออกหรือเอาตัวโบลอสออกไปเลยถ้าตัวโบลอสออกไปเลยหลอดเลือดสีขาวจะทำให้กระบองเหล็กฟาดไม่แรงนะ เพราะว่าหลอดเลือดสีขาวมันยังไม่เต็มที่นะครับกระบองเหล็กมันฟาด มันฟาดแรงจากหลอดเลือดสีขาวนะครับมาดู damage ตรงนี้กันปึ๊บไปพันสองร้อย สามล้านพันสองร้อยสามสิบ พันสองร้อยสามสิบค่อนข้างที่จะ ulti ครับอ๋อเอา ulti โบลอสออกนะโอเคแต่ตอนแต่หลังจากนี้มันจะพอแล้วครับเพราะว่ามันเก็บ stack จาก turn ที่แล้วมาแล้วนะครับผมมันเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรลูกไฟมาจากตาที่แล้วอ่ะเออ ปาบปาบปาบไป คิงน่าจะ buff มั้งครับ ตอนไล่ ulti เออ โอเคเดี๋ยวตาต่อไป น่าจะเอา ulti โบลอสออกก่อนจนกว่าโบลอสจะได้ไม่ได้ ulti แล้วก็ค่อยกด ulti ให้โบลอสแล้วก็ค่อยกดข้าม damage จะได้น่าจะได้เยอะกว่าตานี้ โอ้โหปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้านจักรวาลงั้นลดเหลือแค่สี่ turn ไหมเพราะว่าอีก turn หนึ่งเดี๋ยวต้องไปไปให้ไปให้กดอีกตาหนึ่งเพื่อให้โบลอสกด ulti ออกไปก่อน ไฟกันนะโซมเซล อะตอมได้ damage ครึ่งหนึ่งของกระบองก็ถือว่าสุดแล้วครับเออเฮ้ยแต่ไม่แน่นะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันทำมา damage ไปเท่าไหร่ อะตอมิก vs vs กับโบลอสจึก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  จึก ยังไงสิ
どんどん行くよ。
ไม่ได้ตามเป็นปีโบลอสก็ยังเป็นสนามอารมณ์ให้ตัว test อยู่ดี
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
เออมันไม่มันไม่มีตัวอื่นเพิ่มเติมไงเออยัดหน้ามาจังหวะนี้ติดกระดูกหางสีทองด้วยเอาละจังหวะนี้ไปครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงเติบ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 
どんどん行くよ。
เอาล่ะสาม turn ครับ ระเบิดถล่มดวงดาวล้านจักรวาลทะเลลึกอยู่นานจริงๆทะเลลึกเขาไอ้นี่ไงเขาได้ไล่ ulti ไงกระบองเหล็กก็จะเฉิดฉายกระบองเหล็กก็จะเฉิดฉายเพราะว่าตอนนี้กระบองเหล็ก damage เยอะที่สุดใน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 ทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับ ซุยริวต่อยพันสองร้อยล้านเลยเหรอเอาเรื่องนี่ไงแต่ว่ากระบองเหล็กบอกไม่ยอมน้อยหน้าครับ วิชาดาบแสงดาวยัดหน้าไปอีกทีนึงบอกเลยว่า โอ้โหรัวขนาดนี้น่าจะเป็นหมัดสุดท้ายแล้วล่ะดูจากเลือดโบลอสแล้ว น่าจะไม่รอดโบลอสน่าจะไม่รอด ปาบปาบโอ้โหบอกเลยกระติกกระดูกหางสีทองเปรี้ยงไปพันล้านอ่ะพันล้านนะครับคุณผู้ชมพันล้านนะฮะ พันล้านรัวๆครับ damage จะกี่แสนล้านวะเนี่ย damage จะกี่แสนล้านเออ ฟาดอีกแล้ว เอาโบลอสออกใส่จีนอสเลเวลสี่ buff พลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูครับเอาจริงดิ เอางั้นเลยเหรอเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูก็ได้ จริงเหรอแล้วกระบองเหล็กมันจะฟาดแรงขึ้นเหรอ กระบองเหล็กมันเก่งตาม เอช พี ไม่ใช่เหรอกับหลอดเลือดสีขาว แล้ว damage หลักคือกระบองเหล็กอ่ะเดี๋ยวดูลองดูแล้วกัน คอจีนอสจีจีนัทเหรอคอจีนัทเลเวลสี่เหรอจีนัทรู้สึกพี่บัตมีปะวะพี่บัตมีเวลสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจคอจีนัทเลเวลสี่นะ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองตามแบงค์ดู นะครับ ปาบปาบ ปาบเปียง โอเค งั้นเอาแค่ เอาแค่สาม turn นี้ไหมเอาแค่สาม turn พอ เอาแค่สาม turn พอจบจบ turn สามปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคอให้ เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนคอเอาเอาเอา ulti โบลอสออกก่อนว่าดูว่า damage จะได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวให้ mem กันไว้เดี๋ยวให้ mem กันไว้ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยาหน้าไป ปึ๊บไปจังหวะนี้ เอาล่ะจะใกล้จบ turn ที่สามแล้ว คิง buff หลอดเลือดสีขาวแล้วกระบอง buff อีกทีหนึ่งไล่ ulti หลอดเลือดสีขาวน่าจะยี่สิบหลอดพอดีระดับนี้จีนัทคงเวลยี่สิบเฮ้ย
どんどん行くよ。
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงถ้าจำไม่ผิดไม่ถึง เดี๋ยวไปดูก่อนอ่ะ
どんどん行くよ。
จงจงยงโอ้โหแต่ damage ซุยริวก็ไม่ธรรมดานะ
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
อ่ะจบ turn นี้ กดข้ามปุ๊บอ่ะคิดว่า damage เท่าไหร่กัน เดี๋ยวตาต่อไปเอาเอา ulti โบลอสออกก่อนนะแล้วก็อยู่ดู damage โดยรวมแล้วเสร็จแล้วไปลองคอด็อกเตอร์จีนัทกัน คอด็อกเตอร์จีนัทเลเวลสี่นะมีคนเสนอมานะครับผม เออ อ่ะดูดิโอ้ค้างไปเลยว่ะ ค้างไปเลยว่ะ จีนัทเพิ่ม buff จาก passive ครับแต่เวลสี่มันได้ลูกไฟเยอะ สอง turn โอเค ประวัติสูงสุดด้วย เป็นกระบองเหล็กนะทำ damage ไปเยอะสุดนะครับผม ทำไปเท่าไหร่เนี่ยเกือบล้านล้านมาเนี่ยแปดแสนล้านป่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแปดหมื่นเก้าพันล้าน ชื่อเกือบแสนล้านว่ะ ประวัติสูงสุดด้วยนะ ตีทีเดียว ขึ้นมาขนาดนี้ ตีครั้งที่สองนี่ก็น่าจะ โอ้เบิ่มเบิ่มแล้วล่ะตีครั้งที่สองครับ เอา ตีต่อ เดี๋ยวเอาแอนิเมชันออกแล้วก็เอา ulti โบลอสออก นะครับจะได้เร็วๆ เออ ปึ๊บ มาโอเคไปลุย จีนอสเรนาใส่อะไรครับถึงแรง จีนอสเรนา เอช พี นี่
体内にある莫大なエネルギーの放出。
มา รับแรงกระแทกเออว่ะหลอดเลือดยี่สิบเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเมียไม่ได้เปลี่ยนคอ ฟาดกันหนำซัปเปอร์เซล ulti โบลอสน่าจะมีผลใน turn แรกนะครับเพราะว่า ulti โบลอสมันแรงกว่าตีธรรมดาเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ ulti ซุยริวดิ
どんどん行くよ。
มี ulti ซุยริวมีผลอยู่แล้วนะครับผม มา turn แรกมา ปึ๊บพันล้าน ยัดหน้าไปทีนึง รัวๆบอกเลยรัวๆจนกว่าจะถึง turn โบลอสอ่ะ จนกว่าจะถึง turn โบลอสอ่ะ พอโบลอสตีธรรมดาปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นโบลอสกด ulti แล้วกดข้ามเอออย่ามาดู damage กันว่าจะทำ damage รวมสูงสุดได้อีกหรือเปล่านะครับผม ไป ปาบปาบ ปาบ แล้วก็นี่กาสนายกูว่าโบลอแตกฐานเนี้ยโบลอแตกแน่นอนเป็นหมัดขึ้นว่าหมัดสุดท้ายก่อนขึ้นว่า damage สูงสุดเชื่อดิมันจะเหมือนเดิมเลย อันนี้ damage สูงสุดไปแล้วเพราะว่าเอาเรื่องนะพออะตอมมานี่อะไรอะไรก็ดีขึ้นนะครับผมทั้งลัด turn ทั้งสร้างกันหนำไอ้นี่ชำนาญบทขยี้คือแบบทุกอย่างคือแบบ มันดีไปหมดนะครับผม เอาละใกล้ถึง turn ละแต่ว่ามีไล่ ulti ก่อนแต่ยังก่อน จังหวะนี้แต่ยังก่อนเออแต่ยังก่อนมา นี่กาสนายปาบปาบปาบ ต่อครับ อึ๊บนี่กาสนายปาบปาบปาบมีใครตีโบลอสคนเดียวตายมั่งเนี่ย โหดเกินอย่างนั้นอ่ะกากิน้อย อ่ะตีธรรมดาแล้วเรากด ulti ปุ๊บเรากดข้ามอ่าจะเป็นอย่างนี้นะโอ้ยกากิน้อยเราไม่เจอกันตั้งนานนะ สวัสดีกากิน้อยด้วยนะครับ พี่ไม่ได้เจอเรามานานมากเลยนะ อยากได้เจนอสแต่รอดูคอใหม่โอเคครับลิกโซนลิกกี้โซน เดี๋ยวทำตามตอนน้องบานิกี้ใช่ป่ะอ่านว่าบานิกี้ป่ะบานิกี้บานิกี้แซดนะ เอาคอจีนัทนะครับ จีนัทเลเวลสี่นะครับ อยากเห็นพี่บัตตีโบลอส buff กิวเต็มจากตีร้อยเปอร์เซ็นต์อยากรู้ว่าใส่โบลอสเท่าไหร่เออนั่นดิ อุ้ยมาสุดท้ายจริงด้วยโอ้โห เท่าไหร่เนี่ย damage เยอะขึ้นกว่าเดิม เก้าหมื่น ล้านครับเป็น เก้าหมื่น ล้าน หูยเอาเรื่องนะ ที่ damage เก้าหมื่น ล้านเนี่ยอ่ามาดูคอด็อกเตอร์จีนัทดูบ้างเอาโบลอสออกใช่ไหม ด็อกเตอร์จีนัทเลเวลสี่ใช่ไหมหาก่อน ถ้าถ้าน้อยกว่าเดิมก็เดี๋ยวปรับทีมเดิมครับ คิดว่ายังไงด็อกเตอร์จีนัท เลเวลสี่ อ๋อเนี่ยเหรอ เมื่อเริ่มรอบสองจะได้พลังงานทันทีห้าจุด มันมันดีจริงๆเหรอวะ แล้ว แล้วไอ้ damage ไอ้นี่สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน จีนัทหรือจีนอตเดี๋ยวนะอ่านใหม่ จีนัทเลเวลสี่ buff พลังโจมตีสามสิบเปอร์อยู่ไหนอะ อันไหนคือ buff พลังโจมตีสามสิบเปอร์ จีนอตหรือเปล่า passive อ๋อจาก passive จีนัทอ๋อจาก passive จีนัทใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเราใช้ เราคอเลเวลสี่เพิ่มพลังอ่ะโอเคมาลองดูกัน ไป เดี๋ยวดูง่ายๆเลยคือดู damage กระบอง ดู damage กระบองดูง่ายๆเลย damage กระบองขึ้นพัน พันล้านนี่ก็ถือว่าโอเค ถ้า damage กระบองไม่ขึ้นพันล้านน่าจะยาก โอเคสิบสี่นะตอนนี้ขึ้นสิบสี่นะครับแต่อะตอมิกไปแล้วยี่สิบนะครับหลอดเลือดสีขาวนะ อ่ะสิบเจ็ดแล้ว ปาบปาบปาบอันนี้ได้ตีเฉยเอาวาลาไว้ในสถานที่เข้าใจก่อนเดี๋ยวรอแบบเต็มเต็มเดี๋ยวรอแบบเต็มเต็ม มาดูกันว่าเท่าไหร่
どんどん行くよ。
ส่วนตัวกิยง อ่ะมีกระดูกหาสีทองแล้วก็มากระบองเหล็กฟาดจริงๆตรงนี้พันล้านไหม พันสิบล้านจากพันสองร้อยล้านป่ะ พันพันร้อยล้านพันหนึ่งร้อยล้านจากพันสองร้อยล้านป่ะ อ่าดูกันต่อ เพื่อไป พันสองร้อยยี่สิบสี่ล้านเฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา มาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา เริ่มมาตรงนี้ อ่ะ โอราชาผมโดนกระบองดับฝันในการเข้ารอบสิบหกทีมแล้วเศร้าสู้ๆนะ นิกาซานาย โอเคกว่าจะถึง turn ซุยริวน่าจะกดข้ามไปเลยอ่ะกดข้ามไปนะขออนุญาตกดข้ามนะครับเพราะเราจะใช้ ulti ทุกคนนะครับเพราะว่าดรจินเฮ้ย แต่ ulti มันหมดตั้งแต่ตรงนี้เลยป่ะเนี่ยลูกไฟหมดแล้วนะครับ ลูกไฟหมดแล้วนะครับ กระบองห้าดาวสีดำม่วงเอาเรื่อง ปาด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 ไปโอเคขออนุญาตกดข้ามเลยนะครับ ดูกัน ช่วงก่อนซ้อมกีฬาติดเมตรเลยไม่ได้ดูเลยโอ้โอเคครับกรอบทองห้า โอเค มา มาดู damage กันว่าทำไปเท่าไหร่ก่อนปิดคลิป แต่ว่าดัมโบร้อนเลื่อนเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ damage มันก็จะ มันก็จะเท่าที่เห็นหรือเปล่าเฮ้ยอย่าไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ damage ก็จะไม่เห็น damage ที่แท้จริงหรือเปล่า เฮ้ยแพ้ มาดูดิ โอ้โห ขอบคุณมากครับ damage แสนล้านครับ damage เกือบแสนล้านครับเฮ้ยคำทำดีๆ damage แสนล้านได้เลยเนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากครับ บานิกกี้ แสนล้านต้องมาแล้ว ที่กู save save ภาพก่อน damage แสนล้านต้องมาแล้วโอเค เดี๋ยวไปขิงไปขิงก่อนเดี๋ยวไปขิงก่อนเดี๋ยวไปขิงก่อนนะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณมากๆน้อง แบนนิกกี้นะครับแซดนะครับ เออ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ